นี้พี่ทิพย์กำลัง เอาต้นกล้ากระหล่ำปี ฮาย่า พันฮาย่านะกระหล่ำพันหนัก ลงในถาดเพาะค่ะ เนี่ยเขาจะงอกออกมา มันจะหลายเมล็ดมาก เราก็ต้องแยกลง ถาดอย่างที่เขาทำเนี่ยนั่น กล้าถาดหนึ่งแยกออกได้หลายถาด จะไม่ต่ำกว่าสามสี่ถาดสามถาดนะ นี่ค่ะ แล้วก็ขายเบี้ยละบาทสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปมันก็โตง่าย เพราะว่ารากเขาจะเดินเต็ม เต็มกระบะเนี่ย ราก ถอนขึ้นมารากเดินเต็มแล้ว เอาไปปลูกก็โตเร็วค่ะ เรามาชมไอ้นี่กัน อ๋อลูกค้าติดใจที่ซื้อไป อันนี้คือผักชีลาวฝรั่งนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียว ต้นใหญ่มาก เขากินยังไงยังไม่รู้เนี่ย เอาไปปั่น เอาไปลองปั่นดีเนาะ เนี่ยผักต่างประเทศ อู้เราจะเอาใบเขาไปลองปั่นดู นี่ค่ะ นี้เราก็ อันนี้ผักยี่หร่า อยากจะได้ต้นพันธุ์เขาปลูกทีไรไม่ได้สักที อันนี้ถั่วพู เห็นเพื่อนๆในเพจ เพจโน้นเพจนี้เขา ปลูกถั่วพู เรายังไม่ได้มีถั่วพูเขาเราก็เลยลองไว้มั่ง อันนี้คือ watercress ค่ะเพื่อนๆนี่สั่งเมล็ดพันธุ์มางอกดีดี ดูเขาคงจะขยาย ขยายง่ายอยู่เนี่ย มีรากทุกข้อเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น radish นะคะ เพื่อนๆนี่ radish ของเรา กำลังโตเลย รากก็จะลอยๆอะถม radish กระถางใหญ่เลย นี่กระถางเล็กๆ นี่ก็จะเป็น radish ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่น ต้นหอมญี่ปุ่นนี่ก็จะโตมาก แต่ในช่วงเล็กๆเนี่ยต้องประคบประหงมหน่อย นะคะ ต้นหอมญี่ปุ่น มีหลายกระถาง ค่ะเพื่อนๆ
ปลูกขายเห็นจะปลูกกินด้วยนี่
ขายจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น บีทรูทบีทรูท หัวจะสีแดงๆนะคะเพื่อนๆ มีบีทรูทแล้วก็จะปนด้วย Swiss chard อันนี้จะเป็น Swiss chard ค่ะเพื่อนๆ ลำต้นจะสีเหลืองสีแดง สีชมพู Swiss chard สวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็นซูกินี่ ออกออกดอกแล้วซูกินี่ ซูกินี่ อันนี้ celery ขึ้นช่ายฝรั่งกำลังงามเลย กำลังงาม อันนี้ผักสลัด สลัด cos red cos อันนี้ขาวปีค่ะ โอ้โห มีหนอนด้วย มีแน่เลย อันนี้ก็จะเป็น กระหล่ำดอกค่ะเพื่อนๆกำลังงามเลย มีหลายดอก กระหล่ำดอก อันนี้ก็จะเป็น คะน้าเคล กำลัง ขึ้น green cos red cos เอ้ยไม่ใช่ green oak red oak อันนี้ก็เป็นสลัด red cos สลัดล็อก สลัด rocket นะ rocket เขาชื่อ rocket ชาติก็จะขมนิดนึง ค่ะ อันนี้ green cos นี่ watercress นี่ ขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็มีดอกไม้ด้วย เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เดินไม่ได้ ไม่มีที่เดิน อืมผักหน้าร้านของเรา เสียงรถดังมากเลย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ